เอาเลยเสียใจเอาเลย
ไม่ได้กู
แน่
วันนี้ยายแหลมแก่แล้วผมยาวสีขาวเขาจัง หมดเรี่ยวแรง
มันแม่
มีลูกคอยนำ
เอาเลย
เอาใจ เป็นอาชีพต้องใช้การโชว์ตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ มาหน้าแรงกระแจแววสะใจถ้าจะดูก็ไปที่พัทยา
เอา
อ้าว ทิมก็ว่าแล้ว ร้อยแรก
จะมาทำอะไรบอกไฟข่อยเนี่ย
ให้ผ่อนคลายคือชมรมแดนกระจายบ่ต้องอายให้ออกมา
โอ้
เอาแป้งเอาท่าให้ได้มาเสร็จแล้วนั้น
ไม่ได้หรอกไฟกู
นี่มาเอาเงินหมดแล้วนี่ มาเอาเงิน
เอาแล้ว
เออ
เดี๋ยวให้เดี๋ยว ลอตเตอรี่
อย่าลอตเตอรี่เสียอยู่
สาวหัวเรือเอาหัวเสียหน่อยยกมือบ่อยๆบ่ต้องเกรงใจ แต่งงานหลายปี บ่มีอะไรตัวนี้บาดรับใช้จะมีเรื่อยมา
อย่าเสียอยู่ลอตเตอรี่
พอมี หน่อยพอเพียปลดปล่อยไปบางเถิดนามาเป็นอาหารให้มันมีหา ชีวิตชีวากระชุ่มกระชวยให้โลกให้ทุกข์ลุกขึ้นมามวนผู้นำความมวลขอให้รวยมาเป็นนานมีแต่คนสวยๆร่ำรวยร่ำรวยกันและทุกๆ
เอ๊ะไปละวัน
ผู้สาวบ่เผลอขอเสียงหน่อยเร็วบ่ได้แลกเร็วแนวอย่างใด จะเต้นหน้า ให้มันโยกใจต้องขออภัยเด้อแม่ยาอย่าให้อย่าด่าที่พาลูกไป ขอมีสุขใจ สักวันเถิดนะ ยังรักลูกผัวตลอดเวลาเพียงแค่ขอมาผ่อนคลายผ่อนคลายเห็นงานหลายๆไม่ตายแน่แน่มันมีทางแก้ก็คือสุขสันต์ยกก่อนจากเป็ดจังคอยออกอาการยกพวกลือนำกัน มาเด้อมา มวน โซโล่
บ่ฮอดดอกบ่ในตลาดบัดนี้ มันสิล่มเด้อเนาะ
ผู้สาวบ่เผลอขอเสียงหน่อยเร็วบ่ได้แลกเร็วแนวอย่างใด จะเต้นหน้า ให้มันสุขใจต้องขออภัยเด้อแม่ยาอย่าให้อย่าด่า คิดพาลูกไปขอมีสุขใจ สักวันเถิดนะ ยังรักลูก ตลอดเวลาเพียงแค่ขอมาผ่อนคลายผ่อนคลายเห็นงานหลายๆ
ปูนขาวเลย
ตายแน่ มันมีทาง
ต้นปูนขาวเลยตอนนี้
ยกก่อนจากเล็กจังคอยออกอาการจุ่มบอกเลยน้ำกัน มาเด้อมา มวนชมนกบอกเด้อมานำกัน
เบิดแท้แป้งปอง
เอาอีกเพลงหนึ่งก่อน นี่ยังมีท่าจบอีกนี่
บอกไฟล้านกาแฟเขา
เบิดแป้งปอง
น้องหางามงอนเพิ่งหูมาก่อนว่าน้องมีผัวได้ฟังคำเว้าแล้วน้องอยากหัวไอ้ว่าถอนตัวคือสิบ่ทัน ไอ้หัวบ่นา ว่าน้องก็ลอยหากไอ้คือกันหัวใจสะเทือนแขนขาจนสั่นเมื่อไอ้นั้นส่งสายตามา อยากเอาไปหาย่านคนโคซา ว่าเฮามันสัวคนเขาสิเว้า ว่าน้องใส่หัวบอกลาเฮ็ดสัวคือคิดเอาไว้ ย้อนว่าสองเฮา นั่นกะหู คนอยู่ข้างกายกฎหมายออกบ่มีข้อใดเป็นสู้ทางใจพอผิดดอกนา หลงหักหัวเขา คันบอกกะยานคนได้ยิน จำต้องกลืนกินก่อนความเหงา มันยังคือทอดคือสิดีใจ อย่าผิดกับผัวหากอายมาก่อนได้แต่กินซื่อๆนั่นดอก บอกลาเสียงยานปีนต้นงิ้ว ถ้าหากวันใด มีไอเปลี่ยนใจ ขอห่างเลิกลาให้คิดเห็นคน สายตาที่ผ่านอาสาเบิ่งแยงลูกเต้า ช่วยกันให้สร้างไอเป็นพ่อห่างน้องก็สิเอา เรื่องอดีตน้องบ่เคยเว้า ยินดีรับเอา อายมาเป็นผัว เฮ้ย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  เฮ้ จะ หลงหักหัวเขา คันบอกกะยานคนได้ยิน จำต้องกลืนกินก่อนความเหงา มันยังคือทอดคือสิดีใจอย่าผิดกับผัวหากอายมาก่อนได้แต่คิดซื่อๆนั่นดอก บอกลาเสียงญาติตีนต้นงิ้ว ถ้าหากวันใดมีไอเปลี่ยนใจก็ห่างเลิกลาให้คิดเห็นคน อยู่นอกสายตาสิพันอาสา เบิ่งแยงลูกเต้า ช่วยกันสร้างไอเป็นพ่อห่างน้องก็สิเอา เรื่องอดีตน้องบ่เคยเว้า ยินดีรับเอา อายมาเป็นผู้